I've been drinking all this lean, I know I need to stop. Hopping out of stolen cars and we shoot chops and ops.
ครับสวัสดีครับ ผมสายชนอีสานและทุ่งใต้ครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่สวนครับสวน สวนยางครับสวนยางพาราที่ อ่ามีขนำอยู่ ก็ไม่ได้มาอยู่แล้วครับไว้เป็นสวน อ่าบ้านพักเวลามาตัดยางครับผมก็ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปลงเบ็ดครับครับผมลงเบ็ดกัน ลงเบ็ดโฟมครับผม เบ็ดโฟมครับก็ เหยื่อก็นี่ครับ เหยื่อด้วงนะครับเหยื่อเหยื่อไส้เดือนนะ มีมีมีสองสามอย่างเหยื่อเยอะครับผม เหยื่อเยอะในเบ็ดที่จะใช้นี่ครับนี่ครับเบ็ดโฟมครับผม นี่ครับเบ็ดโฟม หน้าตาของเบ็ดโฟมนะครับ ก็ หน้าตาก็อยู่แบบว่า ใช้เบ็ดครับผูกกับโฟมครับผมสายก็ประมาณนี้ครับผม สายประมาณนี้เบ็ดครับนี่ครับตัวเบ็ดครับผม นี่เราใช้เหยื่อเกี่ยวครับแล้วก็ เราจะโยนลงไปทิ้งลงไปเลยครับ ปลาปลากินมันจะพาโฟมนี่ครับไปติดหญ้าเองนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะลองดูครับพอดีฝนตกเยอะก็ว่าจะ หาทำคลิป ให้ท่านผู้ชม ที่ติดตามกันได้ชมกันอีกสักคลิปนะครับผมเอามาครับมาติดตามเลยครับว่าเราจะ ได้ผลไหมลองดูเอาฮัลโหลพี่ศรีอ๋อพอดีทีมงานมา ทีมงานเรามานะนึกว่าจะไม่มากันพี่นะ
ครับอ้าวครับสวัสดีครับ
เอา ครับ
ครับผม
เอาหน้าแดง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวลุงสนครับผม
ครับมาสนครับเอา วันนี้เรามาทำภารกิจนะ
ครับผม
เราว่าจะใช้แต่เบ็ดโฟมนะมันไม่ใช่แล้วนะถ้าถ้ามาสนมานะเราต้องมีเบ็ดอีกอย่างหนึ่งนะเบ็ดอีกอย่างหนึ่งนี่เหยื่อ
ครับผมนี่ก็
นี่ครับเหยื่อให้ดูครับ บาสนว่าเหยื่อนี่นะเหยื่อด้วงนี่นะ แน่นอนนะ
ครับ
เหยื่อด้วงฟาง
พี่สีเหยื่อด้วงนะ
แต่ของพี่ศรีนะครับ
เบ็ดอีกอย่างหนึ่งนะเบ็ดอีกอย่างหนึ่ง
ครับของพี่ศรีมี
เบ็ดโฟมเบ็ดโฟม
เออเบ็ดอีกอย่างเปิดดูดิ
ของพี่ศรีมีไส้เดือนครับของพี่ศรีมีไส้เดือนครับจับไปดูครับ
น้าแดงเปิดดูหน่อย เออของพี่ศรีอันเบ็ดโฟมนะพี่นะ
ไส้เดือนครับ
อันนี้เบ็ดโฟมก็มี
เบ็ดโฟม นี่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 ครับ
เป็นไม้ก็มีเป็นโฟมก็มี
นี่ครับเบ็ดที่ที่จะใช้เหยื่อด้วงครับผมนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อืม ครับผมครับครับ
พี่ศรีดูนี่
อืมเบ็ดใหญ่เบ็ดสวยเนาะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่นะ
เบ็ดเบ็ดใหญ่เบ็ดใหญ่
สุดยอดเลยครับ
เออ
เจ๋วเลย
ไม่เห็นมั้งไหมวะ
เห็นครับ
เห็นนะ
เห็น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 
นี่ใช่ไหมครับ
เออใช้ใช้ด้วงพี่นี่เนี่ยเนี่ยเหยื่อด้วงเลยพี่นะ
อือหือ
เออให้เดี๋ยวให้
อันนี้เหยื่อด้วง
ว่า พรานสุนลงมือ
ครับงั้นงั้นก็ไปกันเลยครับ
เอา ไปกันเลยครับอย่ามืดพี่สีเอา
เดี๋ยวมันจะมืดครับผม
เออ เอาพี่สี
ครับผม
เออเกือบจะมืดนะพี่นาตอนนี้นะ
ครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทงเบ็ดกันครับ
เอาก็ก็ดำเนินเรื่องนะพี่มันจะมืดนะ
ครับ ครับครับเอาเลยนะครับนะ
เอาเลยครับ อ่าเอาเลยพี่พี่ เราจะทงให้ดูก่อนนะพี่นาแล้วก็
สักตาก่อนนะ
อ่าสักตาสองตานะ
ครับ
โอ้ที่สวยนะพี่นะ
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้ทีมงานเรามาครบนะเพราะว่าพอดีอ่า คุณไอ้คุณสนกับน้าแดงนะไปตรงเบ็ด
ที่คลอง
อ่าที่คลองใหญ่ที่คลองใหญ่ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะเพราะว่าเพราะว่าตัว
คลองใหญ่
เพราะว่าต้องแยกกันเพราะเวลามันจะมืดนะพี่นะ
ครับ ผมผมกับคุณพี่ศรีกับคุณสายชนเลยมาคลองย่อยก่อนครับคลองย่อย
เวลาจะมืด อืม ครับเดี๋ยวค่อยไปรวมตัวกันนะตอนนี้เราต้องต้องแยกกันก่อน
ครับผมได้
เราร่วมมือกันนะมีความสำเร็จนะพี่นะถ้าเราร่วมมือนะพี่นะ
ครับไม่ว่าอะไรสักอย่างนะครับ
อ่าครับผมมีความสำเร็จนะ
อะไร อะไรก็ได้ขอให้เรา
เราร่วมมือกัน
ร่วมมือสามัคคีครับผม
ครับผม ครับผมพี่
เราทำอะไรเราอาศัยความสามัคคีแล้วก็ร่วมมือกันครับ
อ่าครับจะได้งานได้เสร็จไวนะพี่นะ
ครับผม วันนี้ใส่เหยื่อไส้เดือนครับผม
ไส้เดือนพี่สีบอกว่าไส้เดือนนะ
ครับไส้เดือนครับ
เอาเป๊ะๆนะพี่นะ
ครับผม
ที่ลงสวยพี่
ครับผม
ที่ว่าใช้ได้นะพี่นะ
ครับ
เยอะนะเป็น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 บ่อเป็นเป็นสระที่ว่าเป็นบ่อสระเรือรังนะพี่นะ
ครับผม
ก็ทิ้งเรือรังเคยมีปลาแน่เลยที่เป็นนี้พี่นะ
ผมว่าน่าจะมีนะ
อ่าเราจะได้ผลไม่ได้ผลไม่รู้แต่ว่ามีปลานะถ้าดูอาการ
น่าจะนะคุณผู้ชมนะ
อืมครับผมพี่สีเอาลงเลยครับพี่เอา
โอเคครับ
ตัวจวดไปเลยหนู
ผม
เอาพี่สี
ครับผม
บ่อนี้ก็ลงไปอีกก็ หลายตานะพี่นะ
ครับก็
แล้วก็ ไปต่อใช่ไหมพี่ไปไปไปต่อใช่ไหม
ครับเราจะ
เราเราพอก่อนใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับที่นี่เราจะครับผมตอนนี้
เอาพี่สี
ครับ
ตอนนี้ทำอะไรกันอ่ะเราเรา
เอาตอนนี้กำลังดูอวนอยู่ครับผม
ดูอวนนะพี่นะ
ครับ
ทีมงานเรากุศลบอกว่าเอาอวนลงด้วยนะ
ครับ ครับทีมงานเรากำลังลงดูคุณ
อ่าลงอวนนะ
ครับคุณสนเออ
อ่าอ่า
กำลังลงอยู่ครับคุณสน
ลงลงไล่ดูอยู่นะ
ครับผม ไปตามไปดูครับ
อ่าตามไปดูตามไปดูครับผม ไฟมันแจ้งนะพี่นะของผมอะ ต่างปาล์มนะ ฮะ น้ำปลามันเนี่ย แต่ว่าอยู่ไม่ง่ายอยู่ไว้อาตีนลงไปตึง
ไม่ได้เลย ไม่ใช่ซึ่งมันติดอ้วน
อืม นั่นเองเป็นไงได้ไหม
ได้ได้ตวงแล้วครับ
อืมไปดูดูลองดู นั่น
ได้ได้มาตวงได้มาตวง
โอ้
นี่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะนั่นเองนะโอ้ ปลาติดอ้วนนะพี่นะไอ้ โกศลบอกว่า เล่นอวนนะ
หลายตัวแล้ว
อวนต้องเล่นด้วยนะ
หลายตัวหลายตัว
ถ้าไม่เล่นอวนไม่ได้นะโกศลคืนนี้ยอมนะ ไว้โกศลเอาอาวุธตีคืนนี้จังวะยอมนะคืนนี้ต้องเต็มคราบจังวะ แต่ดีแต่ใจแต่พออ้วนเดือดข้าวนะ ไม่ต้องกลัวอย่าไปติดรับ
ใจเย็นๆนี่สองตัวแล้วนะครับสองตัวนะครับ
ตอกอ๋อเดียวตอกอ๋อ
สองตัวแล้ว
เออ
นั่นนี่ตัวนี่ตัว
เออ
ตัว ตัวที่สาม
โอ้ตรงนู้นติดเยอะติดปากเพียรุ่นกันนะ
ตรงนู้นตรงนู้นหลุดตัว
เออ ยืดมันจะตึงอย่างนั้น
ต่างปัง
เออต่างป้ามัน
ปามา
เอาพี่สี
ครับผมครับผมท่านผู้ชมครับนี่ตอนนี้คุณ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูเบ็ดจะไม่พี่นี่ตอนนี้ดูอวนก่อนนะ
ดูวันทุกวันก่อน
ครับผมตอนนี้คุณสนพังงากำลังลงเอาปลาครับผม
เออ อืม
น้ำลึกครับ
อ่า
ครับต้องใช้ต้นกล้วยพยุงชีพครับผมมันเป็นวิถีชาวบ้านของคุณสนครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
เขาเขาเอาต้นกล้วยมาทำแพครับ
ใช่ใช่ใช่ต้องกล้วยนะ อ่าใช่พี่
อืม
พี่สีพี่หมีพี่สีนะทำแพ้นะ
ถึงเรา
คืนนี้ทีมงานเราครบนะพี่นะ
ครับผม
เออคืนนี้น่าจะได้ผลนะทีมงานเรามามาครบครบทีมนะพี่นะ
ครับไม่แพ้นั่นคุณสนก็ทำเองครับผม
เอาเอาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา
ครับ
มาสรุปกันนะเดี๋ยว
ครับผม
ดูอวนแล้วก็เราจะไปดูเบ็ด
ดูเบ็ด
หน้าเบ็ดโฟมพี่นะ
นั่นคุณสน
และ แล้วค่อยว่ากันนะ
ยืนถึงดินไหมครับนั่น
คุณส่วนกำลังปลดนะ
อ๋อใจเย็นครับคุณสนครับใจเย็นนะ คุณสนไม่ต้องรีบหรอกครับเรามีเวลาเยอะครับผมคุณสายชนครับ
อืมคืนนี้เวลาต้องเยอะพี่นะ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาไปดูเบ็ดนะครับ
ทีมงาน ใช่ใช่ใช่
ครับเราทำใส่เบ็ดโฟมไว้ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ
เออคืนนี้ เอาโอเคครับเอา
ครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวก็สรุปกัน
ครับผมนั่นแหละ
เอา เออย่ำเบ็ดกันนะดูเบ็ดโอ้ยพี่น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 ี่มาตุ้นนู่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 นเอาหน้าเอาหน้า ได้ผลนะพี่ นี่
ห่วยห่วย
นี่ดิเดี๋ยวดิอย่าไม่ต้องยากไม่ต้องยาก
เร็วเลยกว่า
มันกลืนแหน่เลยเบ็ดกลุ่มเนี่ยไม่ต้องกลัว
โอ้ตู้เลยห่วยลูก
เออ กับน้ำโลรุ่น เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาเออ นั่น
ตาจดตาจด
ไม่เลยเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว
เอานี่
ได้ได้ได้ท่ายทันพอดีบอกเอาพี่ที่เอาพันจับรถได้ครับรถ จับรถไม่ได้ครับ
ไม่ บดนะ
รถว่าไปเบ็ดมันไม่ใครมีนะทุกคนอย่างตากัน
ทำมาก็มี จะได้ใส่ได้อีก
เอาเอาเอาไปเลยดิไปถึง เรามา มาดูเบ็ดกันนะเนี่ยหนู เออขาไปรับโลไปเลย ทีนี้ได้ผลนะพี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยเหยื่อใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะ
ขับที่เดิมครับ
นี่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 ก็ติดเลยปลาติดเลย
อืม ติดติดอยู่
ครับ
ตานี่เลย
ได้ลุ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตากับตานุ่งกันนาติดกัน
เบ็ดโฟมครับ
เบ็ดโฟมก็มีรุ่นแกบอกว่า ทำคลิปไปที่มันได้ผู้ติดตามได้ตามเลย
ครับผม
หากินแบบบ้านๆหากินแบบบ้านเราพี่ดีแบบ
ครับหากินแบบนี้ครับ
หากินแบบแบบว่าหน้าฝนนะ
เบ็ดก็ประมาณนี้ครับเบ็ดคุณ
เออเออเบ็ดเบ็ดพี่นะ
เบ็ดคุณสายชนเบ็ดโฟมนะครับท่านผู้ชมครับ
เออเบ็ดโฟมนี่เบ็ดโฟมนะ
ติดแล้วมันไม่ค่อยหลุดนะครับ
กลืนนะพี่นะวิชานี้แน่นอนนะพี่นะ
ครับมัน ครับเดี๋ยวพี่ซีจะเอาใส่ไว้
อืม
ก่อนครับได้ปลาช่อนที่หลัง
อืม
เบ็ดตอนนี้มีปลาช่อนแล้วครับผม เดี๋ยวพี่ซีจะใส่ไว้ที่เดิมครับ
นี่ ไปเลย เกี่ยวไป
เรามาลุ้นต่อครับท่านผู้ชมครับ
เกลียวน้อยๆไปนะ
ติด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 นะป้าที่นั่น
เอ้
ห่วยห่วยน้ำปลามา
มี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  อย่ายาบอย่ายาบมือมัดมัดแบบว่า
มันค่อย
มันเป็นเป็นเป็นทางปาล์ม ทางปาล์มนี่มันแน่นอนอยู่โอ้
ปลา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 
โอ้
ค่อยค่อยค่อย หลุดที่หลุด
ปลาพันหนุ่มน้อยอย่างปลาดุกนะ
ดูก่อน
เออปลาพันตัวล้างอยู่เอ้า
ครับ
ปลา
ค่อย
นี่นี่
ดุกนะ
มีปลาดุกมีปลาดุก
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เอ้าพี่ตี
ถ้าหากว่าเรามีเหยื่อใช่ไหม
อืม
เราเกี่ยวเลยพันนี้เลยครับเราไม่ต้องเสียดายครับเราเกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาครับมันจะเป็นเป็นก้อนแบบนี้เลยครับ
อืม อย่าเยอะนะพี่นะ เออเออเออค่ะ
มันจะไม่ตายครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาปลดมาเลยปลดมาเลย
เอา ปลาดุกครับตัวตัวที่สองนะ
ปลาดุกมีปลาดุก มีตัวที่สองละ
ตัวที่สองของเบ็ดนะปลาดุก
ปลาดุก
โอ้ได้ตั้งปลาอวนปลาดุกนะทีนี้เราเรามาที่มาหลายคนนะเอามา
อันนี้ดุกนานั่นน่ะเขาเรียกดุกนา
หลายอย่าง เออดุกนา
ดุกนานี่ดุกนา
เออ
เอาเหยื่อ
เอา อ่าตอนนี้เรามาดูเบ็ดกันนะ เบ็ดที่ตรงไว้นะที่พี่สีตรงไว้นะ
เหยื่อหมดนะเหยื่อหมด
เอออย่าหมดพี่ นั่น
อะไรบ้างหลัง
เริ่มเริ่มมาดูเบ็ดนะเบ็ดเบ็ดโฟมของพี่สีนะพี่สีนะ
ครับผม
นอกบาสนดูอวนนะทีนี้จะให้บาสนดูเบ็ดด้วยนะ
ครับผมเพราะว่าแกเปียกแล้วแก
เออ เออ
แกคล่องกว่าพี่สีครับ
เออใช่ใช่พี่
พี่สีตัวใหญ่มันจมที่โคลน
ใช่เอาเอาพี่สีเอาผ้าด้วยผ้าผ้าผ้า
ครับครับครับ
คือนี่ที่มาเรามาครบทีมนะพี่นะ
ครับ วันนี้มาครบทีมนะครับอีสานลั่นทุ่งมาครบเลย
เบ็ดนะ เบ็ดไม่ไปไหนนะดูดีนะเบ็ดนะ
นี่ผมใส่ตรงนี้คุณสนนี่ นี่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  นี่ผมใส่นี่
เอ้าเบ็ดศูนย์นะพี่นะ
นี่ เนี่ยเห็นไหมรอยผมโกยโกยโกยเนี่ย
เออเบ็ดศูนย์นะ เอาเอาเอาพระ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 
โอ้ มี เบ็ดศูนย์จริงๆครับท่านผู้ชม นี่
ไอ้ที่มันสุนหลายเลยควายที่
นี่นี่รอยที่ผมทำไว้ลงส่วนนี้
เออ
ครับนี่ผมใส่ตรงนี้
พวกไม่ใช่เล็กหรอกไม่ใช่มันที่เอาจุ่มไม่หานะเลยดิ
ก็ต้องมองเห็นนะน้ำตื้นๆนะ ไปนู่นเหรอ
มันนายอยู่ใต้ไหนใต้นี่ไม่หรอวะ ตรงนี้ตาที่ลงจริงอะไร
ไม่ลงพื้นนี่รอยผมเขี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดู
ควายลองทางอะไรที่ทางเลยทางอยู่เลยดิ ให้ให้ตาสีทางดูก่อนนะ
ผมอยู่ลองเลย
เออ ศูนย์นะพี่นะ
หายจริงๆเลย เนี่ยตรงส่วนนี้ผมไปตรงนี้
นั่นแหละ มันต้องอยู่ตามนี้นะพี่นะมันไม่ ไม่เป็นไม่น่ามันมันต้องรอโคมดูดีแต่พี่ที่ดูดีแต่ โคมไม่จมนะ ผมนึกก็ไม่จมนะโคมอ่ะ
ผมกลัวมันจะดึงลงไปมุดไว้ที่มัน
มันก็ไม่จมมันถึงรอทายเลนแหละ น่าดูน่าดู
ว่าไงครับคุณสายชน
ครับ
วันนี้
อ่า
ที่เรา ตั้งแต่ตอนเย็นใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่
ทีนี้เรามาสรุปเนาะก็พอได้อยู่ได้กิน
อ่า ใช่พี่
ครับ
ฝนตกตอนนี้เราวันฝนตกนะ
ครับ
ถ้า เออพอจะได้พอได้กินเนี่ย
พอได้แล้วพอพอได้กินกันแหละ
เออ ตอนนี้อยู่ที่หนำป่าย่างพี่ยังอยู่หนำป่าย่างนะ
อยู่ อยู่ที่หนามป่ายางครับตอนนี้เรามา
เออตอนนี้อยู่หนำป่าย่างนะ
เรามาเข้าที่พัก
แล้วก็
เออ
ครับผม
มาหลบฝนเลย
แล้วก็ฝนตกตอนนี้เราก่อไฟพี่
ครับ
มาหลบฝนเลยเนี่ย
นี่ครับก่อไฟนะก่อไฟใช่ครับก่อไฟนะ
ก่อไฟนะครับ ผม หนาวกันนะครับท่านผู้ชมครับถึงจะหนาวถึงจะลำบากขนาดไหนพวกเราก็จะทำไป
อ่าครับผม นี่ครับ ก็
เพื่อความสุขของท่านผู้ชมครับผม
ทำมาหากิน
ใช่ใช่พี่
ครับผมถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องอีสานลั่นทุ่งใต้ของคุณสาย
นี่นะ
ใช่
ชนเขาด้วยนะ
อยาก
ใช่ครับ
ครับผม
กับปลาแค่นี้นะครับ
ครับคุณสนคุณ
ของทุกคนเลยพี่ของทุกคนนะของทุกคนนะ
ครับของทุกคนคุณสนคุณแดงแล้วก็คุณพี่สีเขาครับผม
เออ ก็ก็พอได้เกงนะพี่นะ
พอได้
ครับ
ใช้ได้
แกง
ผมนี่จะซื้อก็หลายบาทอยู่
ครับผม
พอได้คนเกง
อ่าใช่ครับ
ครับผมนะ นี่ฝนเสียงลงมามันมันจะตกแรงนะครับคุณสาย
ฝนตกนะครับ
อ่าครับครับผม
ชนครับ
ฝน
ฝนจะตก
ตกแล้วครับตกแล้วนี่
ตกมากตกมาก
อ่า
ครับผม
ก็ฝาก ให้พี่ทีพี่ผู้ฝากนะพี่ทีอ่าเราจะปิดคลิปเลยพี่นะเพราะว่าคนลงเยอะนะพี่นะ
ครับผมได้ครับได้ครับ ครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะฝากให้นะครับครับ
อ้าวครับ
ครับงั้นก็ อย่าลืมนะครับฝาก ช่องของเราด้วยนะครับชอบกดไลค์กด แชร์กด subscribe กดติดตามช่องของพี่ศรีไอ้ลั่นทุ่งใต้สายชนลั่นทุ่งใต้
ครับผม
เพราะว่าในทีมงานของเราครับคุณแดงคุณสนพังงาครับ
ครับครับครับ
แล้วก็คุณแดงลำพูนครับแล้ว
ครับ
ครับครับ
ก็คุณชนสุราษฎร์
อ่าครับผมครับผม
พี่ศรีโคราชครับผม
ครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หมดละพวกเราด้วยนะครับ
อ่าครับผม
ครับงั้นก็พวกเราก็ขอตัวครับ
ขอขอตัวครับ
อ่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมครับผม
ครับผมฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ